วันนี้จะพามาเที่ยว Tower of London นี่ขึ้นจากสถานีก็เห็นเลย ต้องมีแผนที่นะจ๊ะ ไปเลยเราไปเที่ยวกัน ต้องไปเข้าคิวนะคะ นี่ คนแรกก็มายืนตรงนี้ รอประตูเปิด เห็นไหม เข้าตามคิวนะคะ จะได้คิวเข้าตอนไหนก็ช่างต้องมาเข้าคิว เพื่อเข้าไปข้างใน ประตูเปิดแล้ว เข้าไปเลย คนนี้คือเขาเป็นนี่มีพิธีเปิดประตูนะจ๊ะ ไม่ได้เห็นกันได้ง่ายๆนะจ๊ะ นี่โชคดีเพราะว่าเราอยู่ข้างหน้า เขามีพิธีเปิดประตูทุกวัน คนไปเข้าคิวแรกถึงจะได้เห็นนะคะ Let's go ไปเลยจ้า อันนี้เราจะตรงไปดูเครื่องประดับเพชรทองของราชวงศ์ก่อนนะ อันนี้คือร้านอาหารนะคะ หิว เพราะว่าข้างในถ่ายรูปไม่ได้เราออกมากินข้าวตรงนี้ กินกาแฟกินขนมนะ เป็นร้านอาหารอยู่ข้างๆ เสร็จแล้วเราก็จะไปขึ้น White Tower คนที่จะมาเที่ยวตรงนี้ แนะนำให้ฝึกความแข็งแรงมาก่อนนะ แต่ถ้าคุณแข็งแรงอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราจะต้องปีนขึ้นปีนลง ตึกปราสาทแต่ละหลังอะไม่ได้เตี้ยๆนะคะ เพราะฉะนั้นต้องแข็งแรงในการที่จะปีนขึ้นไปดู มีทั้งหมด 3 ชั้น แล้วมาถึงตรงเนี้ย เราก็จะมองเห็น Tower Bridge ทางซ้ายมือ นี่เมื่อขึ้นมาถึงแล้วก็มายืนถ่ายรูปตรงนี้สวย อันนี้เป็นห้องเก็บอาวุธแสดงให้เห็นตั้งแต่โบราณว่าเขามีเสื้อเกราะยังไงนะ ทั้งกันม้าทั้งกันทหารของเขานี่ เป็นเหล็กเลยนะคะ หนักนะคะ เพราะฉะนั้นม้าจะต้องตัวใหญ่ เนี่ยคือเสื้อเกราะทั้งหมดนะคะ เห็นไหมเยอะมาก ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์นะคะ เห็นไหม เสาเขาแข็งแรงสวย อันนี้คือห้องเก็บอาวุธ น่าจะเป็นคลัง อันนี้น่าจะเป็นดินปืนนะคะ เขาจะเรียกว่าคลัง ทำเป็นรูปนก แล้วก็ข้างในเหมือนมีไข่ อันนี้คือ Yeoman Warder ที่เป็นผู้เฝ้าทำงานในนี้นะคะ นี่คือกานะ กาในเนี้ย ตัวใหญ่มากแล้ว จะมีคนแซวว่า ผู้พักอาศัยถาวร หน้าต่างทุกบานจะมีเหมือนเป็นรูปไม้กางเขน นี่ ถ่ายจากหน้าต่างก็จะเห็น Tower Bridge เห็นไหมมันสวยอ่ะ อันนี้คือห้องบรรทมของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่หนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นห้องที่เวลามีประชุมนะคะ เพราะว่ามีบัลลังก์ให้นั่ง อันนี้ห้องสวดมนต์มั้ง นี่ ถ่ายจากข้างบนก็จะมองเห็น คนก็ยังเดินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะ อันนี้เราจะเดินออกไปข้างนอกแล้วนะ เป็นทางเดินรอบปราสาทนะคะ ที่อยู่ข้างนอก ต้องฝึกความแข็งแรงไง ถ้าไม่งั้นคุณก็เดินไม่ได้ เดินไม่ทั่ว บริเวณรอบๆ ตรงนี้จะเป็นที่เวลามีคนข้ามแม่น้ำมาก็จะเข้าจากช่องนี้นะคะ อันนี้เป็นการแสดงแบบตลกตลกที่อยู่ข้างนอกให้ไม่น่าเบื่อ นี่ออกมาแล้วนะคะ ออกมาก็เจอ Tower Bridge เลย เยอร์แมน วอร์เดอร์ ทหารรักษาการ ตาประจำแอบไปยืนถ่ายบันได นี่คนเข้าคิวเยอะมาก